กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์วันอังคารที่เก่าครับ ตอนนี้กับบรรยากาศนะครับ เขาเอ่นว่าเซิงสางนะครับจะสว่างแล้ว นะครับ มาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับ แอดวิไลก็มีตัวเลขแนวทางครับมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง นะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่เก่าแล้วนะครับ อ่ะเสาร์นี้ก็ขอให้เป็นเสาร์ที่สดใส อ่ะขอให้เป็นเสาร์ที่ปราศจาก อ่ะฝน นะครับจากมือแน่นะครับเพราะว่า ตกทุกวันนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตกแถบบ่ได้เห็นหยังเลยอย่างก็บ่ได้กรีดนะครับ เอฟ ซี ตกเสาตกบ่ายนะครับ อาจังได้กะ เป็นเสาของวันอังคารนะครับเป็นมือทำงาน ของมนุษย์เงินเดือนเพิ่นนะครับในอาทิตย์นี้ในสัปดาห์นี้เป็น มือที่สองนะครับ อาจารย์ได้กะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในเขตนะครับ ที่ประสบ อุทกภัยนะครับจากพายุก็ขอให้ นะครับให้ผ่านพ้นไป ได้โดยเร็วนะครับให้สงบลงพายุก็ได้นะครับ ตกหนักตกบ่อยนะครับ ตอนนี้แอดวิไลกะ จะมาถอดไฟ ศาลานะครับ ถอดไฟ เพราะว่าสายแล้ว นะครับ ถอดไฟศาลาแก่งสว่างแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ แอดวิไลก็มีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิม นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสามตัวบน ปู่ห้าเก้าสี่นะครับ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงพูดคุยถามข่าวกันอยู่นี่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ นี่คือทางด้านทิศตะวันตกนะครับเดือน เดือนกำลังจะลับฝ่าลงไป เป็นเดือนนะครับนี่เมื่อวันอาทิตย์นี่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับนี่ ดวงเดือน มือนี้เป็นแรม สองคำ นะครับอันนี้คือด้านทิศตะวันออก มีเมฆลอยอยู่ต่ำๆนะครับเนี่ย เมฆก้อนดำๆนี่ลอยอยู่ต่ำๆนี่เอง บ่แน่นะครับบ่แน่ บ่รู้ว่าฝนจะเกิดช่วงใดอีกเนี่ย เมฆก้อนดำๆนี่ครับเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งให้ดีนะ มันเคลื่อนมันลอยไปอยู่ต่ำๆนี่นะครับนะสังเกตให้ดี เริ่มเคลื่อนจะผ่านหลังคาบ้านไปแล้วนะ มันเคลื่อนนะครับเบิ่งให้ดีนะ เคลื่อนไปแล้วครับ เร็วนะครับเบิ้งด้วยตาเปล่านี่เร็วไปแล้ว นะครับใกล้ๆจะผ่านหลังคาบ้านหลังนั้นไปแล้วนะครับ อ่า แอดวิไลเบิ้งด้วยตาเปล่านี่เร็วเติบอยู่นะครับเคลื่อนไปแล้วจะผ่านแล้วนะครับครับผ่านแล้ว เคลื่อนไปทางทิศตะวันออกนะครับ เคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมฆก้อนดำๆนะครับนั่นยาวๆ บนหลังคาเฮือนนะครับเคลื่อนไปนะ นะครับเคลื่อนไปแล้ว ใกล้จะผ่านแล้วนะครับ ถ้าเขามองโดยตาเปล่านี่เร็วนะครับ อ่า อาจากในคลิปนี้ก็เข้าไปเบิ่งกันนะครับชุดสามตัวเต็งโต๊ดปู่ห้าเก้าสี่นะครับ อ่ะกลับมาเบิ่งกันครับใส่เวลาเขียนบโดนชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับปู่ห้าเก้าสี่ จะมีอยู่ แอดวิไลเช็คเบิ่งนะครับ จะสี่กับหกเป็นหลักร้อยแค่นั้นนะครับ สี่กับหกเป็นหลักร้อยนะครับอ่าเริ่มกันเลยนะครับ เลขจะมีอยู่ถ้าตัดเป็นสองตัวจะมีอยู่แค่สี่คู่นะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นหลักร้อยนะครับเริ่มจาก ชุดแรกเลยครับสี่ สองสอง สี่ สี่สอง สี่สี่แปด สี่สองแปด จะสี่เป็นหลักร้อยแค่นั้นนะครับแล้วก็สี่ห้าสอง ครับ ต่อไปหกเป็นหลักร้อยนะครับ ก็คือเลขชุดเดียวนะครับ หก สองสอง หก สี่สอง หกสี่แปด หกสองแปด หกห้าสองจะมีแค่นี้นะครับ จะมีเลขอยู่ห้าชุด เพียงแต่เป็นหลักร้อย จะเป็นสี่กับหกแค่นั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี คือชุดสองตัวจะมีแค่สองสองสี่สอง สี่แปดสองแปดห้าสอง เพียงแต่หลักสี่กับหลักหกจะเป็นหลักร้อยแค่นั้นนะครับนี่คือชุดสามตัวเต็งโตด ปู่ห้าเก้าสี่ จะมีทั้งเบิดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบชุด สิบชุดนะครับอ่าสิบชุด ถ้าเฮ้านะครับเฮ้าจัดเบิดทั้งสิบชุดนะครับ อ่ามีกำไรมีกำไรนะครับบอกเลยว่ามีกำไรไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ อ่ะเสาร์นี่ลงไห้นะครับ อ่าลงไห้นะครับ วันที่เก้าครับมื้อนี้เป็นวันที่เก้าวันอังคาร วันที่เก้า กันยายน หกแปดนะครับ อาแคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอกันเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะแอดวิไลกระทึ่งจำนะครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอกันนะครับ อ่าเป็นจังซี่ครับตื่นมาใหม่ อ่า ต้องขออภัยนะครับ อ่าสิบชุดนะครับ คงจะถูกใจนะครับนี่คือชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับปู่ห้าเก้าสี่ นะครับสี่สองสอง สี่สี่สอง สี่สี่แปด สี่สองแปด สี่ห้าสอง หกสองสอง หกสี่สอง หกสี่แปด หกสองแปด หกห้าสองเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ เปลี่ยนแค่หลักร้อย อ่าสำหรับคลิปนี้เช้านี้ จากลากันไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ